สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหน้ากากสวมหัวกันสะเก็ดนะคะ ยี่ห้อเซนโก้รุ่น M8/1 นะคะ เป็นรุ่นที่ประกอบเสร็จแล้ว ตัวสินค้าตัวนี้นะคะ บางที่เขาจะเรียกว่าหมวกกันสะเก็ด หน้ากาก safety หน้ากากนิรภัยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่เรามีปัญหาเรื่องโควิดระบาด ตัวนี้ทางตลาดก็จะเรียกว่า หน้ากากกันไวรัสหรือหมวกกันไวรัสนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวพลาสติกนะคะ ตัวนี้ที่เป็นตัวหน้ากาก ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้ากากใสนะคะ ความหนาอยู่ที่ 1 มิลนะคะ จะสังเกตเสียงหนานะคะ แล้วก็ ความกว้างของหน้ากากนะคะ จากนี่ไปจนถึงจุดนี้นะคะ จะอยู่ที่ 8 นิ้ว ความยาวจากตรงนี้จนจดตรงนี้ จะอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าตรงขอบของพลาสติกเนี่ยค่ะ ก็จะ มี หุ้มด้วยตัวอลูมิเนียมนะ เพิ่มความคงทนให้กับการใช้งานเนาะตรงนี้ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าหน้ากากสกปรกหรือว่า เราต้องการถอดออกมาล้างก็ง่ายๆ ตรงนี้จะมีหมุดนะคะ ดันมันเข้ามาเฉยๆ ง่ายๆ ฝั่งนี้ด้วย 2 อัน จากนั้นก็ ดันตรงนี้ให้มันลงล็อกของมัน มันก็จะหลุดออกมาได้ พอเราล้างเสร็จเราจะเอาเข้า เราก็เริ่มเข้าจากล็อกตรงนี้ก่อน ดันหมุดให้มันลงล็อก จากนั้นก็ค่อยมาเสียบ ให้เข้าล็อกตรงหมุดเราก็ปรับลง เนาะก็ทำความสะอาดได้ง่ายๆทุกครั้งนะคะ หลังใช้งาน ทีนี้ มาดูด้านหลังนะ ด้านหลังตรงที่เป็นหมวกก็คือจะเป็นพลาสติกนะคะ หนาประมาณ 1-2 มิลเนาะก็จะแข็งใช้งานได้ทนทาน ตรงนี้ที่เราเห็นเลยจะเป็นปุ่มปรับระดับความกว้างแคบของหัวเนาะถ้าหัวเล็กก็ ใช้ปรับเข้าอย่างนี้นะคะ ถ้าให้น้อง คุณพ่อใช้ในบ้านก็ปรับออก ก็จะขยายออกได้ตามขนาดหัว ตรงนี้จะเป็นผ้า กับฟองน้ำนุ่มๆนะคะ ที่มันจะตรงพอดีกับหน้าผากของเราเนาะทำให้เวลาใส่ก็จะไม่ได้เจ็บอะไร โอเค แล้วก็จะมีปุ่ม2ปุ่มซ้ายและขวา ปุ่มนี้กับปุ่มนี้ใช้ทำอะไรนะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราหมุนให้มันแน่นหมุนนะคะ ข้างหนึ่งเราจะต้องหมุนเข้า อีกข้างหนึ่งหมุนออกจากตัว เพื่อที่จะบิดให้มันแน่น จะต้องสลับกันเนาะ เข้าหาตัวออกจากตัว พอหมุนให้มันแน่นแล้วปุ๊บ มันจะช่วยในการ มีความหนืดทำให้เซ็ตค่าหน้ากากเนี่ยค่ะ สมมติว่าเราใส่อยู่แล้วเราต้องการให้หน้ากากตั้ง มันก็คือจะตั้งให้มันระดับไหนก็ได้ ค้างได้ เนาะแต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ หมุนให้มันหลวมๆ แล้วก็ข้างๆตรงนี้สองข้างซ้ายขวานะคะ เห็นไหมมี4ปุ่มเล็กๆ 1 2 3 4 ตรงนี้ก็คือจะใช้ปรับองศา นี่นะ ใช้ปรับองศาของ ตัว แผ่นกันแผ่นหน้ากากอะค่ะ ว่าจะให้ห่างออกจากตัวเราหรือว่าจะให้ เข้ามาแนบชิดกับตัวเรานะคะ ก็เลือกที่ความสบายใจตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวตอนใส่ปุ๊บเราก็กดตรงนี้ปรับหัวเอาเนาะ ตรงนี้นะ โอเค ให้มันรู้สึกว่ามันแน่นปุ๊บ ตรงนี้เนื่องจากว่าเราเมื่อกี้หมุนให้มันแน่นแล้วนะคะ มันก็เลยจะ ตั้งได้นะ เราอยากให้มันตำแหน่งนี้อ่ะ ก็ ตั้งได้ นะคะ อยากให้มัน ตำแหน่งนี้ก็ได้ โอเค ทีนี้มาดูส่วนของ โอเค เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะครอบคลุมหน้าเราทั้งหมดหรือเปล่าเนาะ โอเค นี่มาสุดแล้วนะคะ ดูข้างๆ ก็นี่คุมถึงหูเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็คุมถึงหู ตรงข้างล่างนี่ก็คือมิดคางนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะ